วัดเนื้อที่ดินง่ายๆ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวผ่านแอปพลิเคชัน Ling จะทำยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานแอปพลิเคชัน Ling หรือที่เรียกว่า Ling นะครับ แอปพลิเคชันนี้ครับเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้ใช้วัดเนื้อที่ดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่ดินรกร้างว่างเปล่า เนื้อที่นา เนื้อที่สวนนะครับ วัดขนาดหน้ากว้างนะครับ สะดวกสบายมากเลยครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าไปโหลดนะครับแอปพลิเคชัน Ling นะครับ พิมพ์คำว่า Ling นะครับใน Apple Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้า Ling แบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นแอปพลิเคชันฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะฮะ เนี่ยพอโหลดมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ จริงๆ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยสอนนะครับ วิธีการใช้งานวัดพื้นที่ดินจาก Google Earth ไปแล้วนะฮะ แต่ว่า Google Earth นะครับ ค่าที่เขาได้มาเนี่ยจะเป็นหน่วยวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐานนะครับ คือเป็นพวกตารางเมตร ตารางกิโลเมตร อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันอาจจะไม่คุ้นตากับคนไทยเรานักนะครับ แต่แอปพลิเคชัน Ling ตรงนี้ครับ เนื้อที่ที่เราได้ออกมาเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อที่แบบไทยๆเลยนะครับ คือเป็นไร่งานตารางวา คือเป็นเนื้อที่ที่เราใช้กันในประเทศเรานะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูในแอปพลิเคชันกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจเครื่องมือต่างๆนะฮะบนแอปพลิเคชัน Ling กันก่อนนะครับ วงกลมสีแดงวงแรกข้างบนนี้นะครับเป็นรูปแผนที่นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เปลี่ยนลักษณะแผนที่เรานะครับเนี่ยพอลองกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากได้แผนที่แบบไหนเอาแบบนี้ไหมนะครับเป็นเส้นถนนหรือเปล่า ซึ่งการใช้งานตรงนี้ครับต้องอยู่ที่ว่าแต่ละคนถนัดเลยนะฮะแต่ว่าการใช้งานตรงนี้ผมขออนุญาตใช้แบบที่2นะครับแบบที่ผมถนัดก่อนนะครับคือแบบนี้นะโอเค ตัวต่อไปนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ นั่นก็คือ ช่อง search ด้านบนครับ ช่อง search ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นช่องการค้นหาแบบปกติที่เราคุ้นตากันละครับ วิธีทำคือเราก็พิมพ์นะฮะชื่อสถานที่ที่เราอยากได้นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องเป็นสถานที่สำคัญนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเขาอาจจะไม่ขึ้น เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเขาใหญ่นะครับ พอเราพิมพ์คำว่าเขาใหญ่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมาโผล่บริเวณเขาใหญ่ได้เลยนะครับเนี่ยทีนี้เราก็ลองเลื่อนดูฮะว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับเนี่ยพิมพ์คำว่าโคราชนะครับ มันก็จะขึ้นมานะเนี่ยตำบลโคราชเนี่ยนะครับไปแล้วตัวเมืองโคราชนะครับเนี่ยทีนี้ผมจะขออนุญาตนะครับมาวัดขนาดพื้นที่แถวนี้แล้วกันนะครับนะเอาให้ไกลๆบ้านผมหน่อยนะครับเครื่องมือต่อไปนะครับคือเครื่องมือด้านซ้ายนะครับข้างล่างคำว่า x กับ y นะครับจะมีเป็นเส้นแล้วก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เครื่องหมายเส้นนะครับคือเครื่องหมายที่เราไว้ใช้วัดขนาดความกว้างนะครับ ส่วนเครื่องหมายกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยคือเครื่องหมายที่เราจะไว้ใช้วัดเนื้อที่ดินนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ไปยังพื้นที่ที่เราต้องการจะวัดขนาดพื้นที่ดินนะครับนี่ผมสมมุติว่าผมอยากวัดพื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ วิธีการง่ายมากครับ mark จุดเริ่มต้นนะครับ จุดที่1นะฮะ ลากจากจุด 1 มาจุด2นะครับ มันก็จะบอกระยะเลยนะ จุด 1 มาจุด 2 กี่เมตรนะครับ ลากจากจุด 2 มาจุด 3 นะครับ แปะปุ๊บ มันก็จะบอกว่ากี่เมตรนะครับ แต่ตอนนี้รูปยังไม่ปิดนะครับ มันจะปิด auto ก่อน ถ้าเราอยากได้รูปแบบไหนเราก็ค่อยๆลากจุดไปนะครับ เนี่ยจุด 4 และจุด 5 นะครับ ทีเนี้ยครบเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะว่าเขาจะคำนวณออกมาให้เราเลยนะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ ที่ผมวัดมาได้เนี่ยคือ 13 ไร่ 1 งาน 45 ตารางวานะครับ พอเราวัดเสร็จแล้วนะครับ เราได้กรอบคร่าวๆแบบนี้แล้วเนี่ย จะสังเกตว่าด้านล่างขวานะครับ ที่ผมวงกลมสีแดงเนี่ยเขาจะมีรูปนะฮะเป็นภาพถ่ายอยู่นะครับ ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะแคปหน้าจอไปครับ ทีเนี้ยเราก็สามารถส่งให้เพื่อนเราได้นะครับ หรือส่งให้ลูกค้าเราได้สะดวกสบายมากๆเลยครับแอปพลิเคชันนี้ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเราอยากจะคำนวณราคาของเนื้อที่ดินที่เราคำนวณมาได้เนี่ยครับไอ้13 ไร่ 1 งาน 45 ตารางวาเนี่ย สมมุติเราอยากจะขายนะครับ หรือเราอยากจะซื้อ เราสามารถคำนวณได้ด้วยนะว่ามันราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เห็นเครื่องหมายเครื่องคิดเลขที่ผมวงกลมไว้ไหมครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยฮะว่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับ ผมจะทำการอัปโหลดนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ รีวิวอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจให้ทุกคนดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ